ชาวโลกตาสว่าง ไทยงัดหลักฐานจนกัมพูชาไปไม่เป็น จากกรณีการเหยียบกับระเบิดของทหารไทย ที่มีแนวโน้มความเป็นไปได้สูงว่า เป็นกับระเบิดที่ทหารกัมพูชาเข้ามาวางกับดักไว้ แม้ทางเขมรจะเผยว่ากับระเบิดดังกล่าวอยู่ฝั่งไทยก็ตาม แต่กัมพูชาให้การขัดแย้งกันเอง เพราะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่ากับระเบิดดังกล่าวอยู่ในกัมพูชาที่ยังเก็บกู้ไม่หมด โดยชนิดกับระเบิดที่ทหารไทยเข้าไปเหยียบจนสูญเสียขานั้น ไม่มีในสารบบของกองทัพไทย กลับกันเป็นชนิดระเบิดที่มีไว้ในครอบครองของกัมพูชา ไม่เพียงเท่านั้นเขมรยังสร้างข่าว fake news เพื่อบิดเบือนความจริงต่อชาวโลก หลังโป๊ะแตกใช้ข้อมูลการฝึกซ้อมวิธีการกู้กับระเบิดของทหารไทย เอาไปเป็นหลักฐานว่าไทยเป็นฝ่ายวางกับระเบิดเองทำให้ทหารไทยที่อยู่ในคลิปดังกล่าว ต้องออกมาเล่าข้อเท็จจริง และตอกย้ำได้เป็นอย่างดีว่า กัมพูชาตั้งใจสร้างข้อมูลเท็จ เพื่อโยนความผิดมาให้ไทยฝ่ายเดียว ซึ่งการชี้แจงของทหารไทยใช้ทั้งภาษาไทยและอังกฤษไว้ดังนี้
เรียนพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวเขมรที่ฟังภาษาไทยออก ชาวลาวและชาวชาติอื่นๆ ไม่ว่าอยู่ชาติไหนที่ฟังภาษาไทยออก นี่คือเวอร์ชันภาษาไทยค่ะ จากข่าวที่กัมพูชาลงไปนะคะว่าไทยมีการวางทุ่นระเบิดดักรถถังก่อนนะคะ fake news ทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้นว่า fake news เพราะคนที่อยู่ในคลิปคือเราเอง ภาพในคลิปวิดีโอนะคะ คือภาพที่เราเรียนหลักสูตรตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดระดับต้นหรือ ที แม็ก นั่นเองนะคะ ภาพวิดีโอนั้นนะคะ เป็นภาพที่เราเรียนการวางและรื้อถอนทุ่นระเบิดดักรถถัง เพื่อนำไปปฏิบัติภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ตามอนุสัญญาออตตาวาหรืออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นกฎของมันคือผู้ที่จะลงไปปฏิบัติงานในสนามในหน้าที่นี้ได้คือ ผู้ที่ต้องจบหลักสูตรตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดแล้วนั่นเอง แปลว่าทุกคนที่ลงไปทำงานต้องได้เรียนหลักสูตรนี้ ซึ่งวิดีโอที่เขาเอามาแอบอ้าง คือส่วนหนึ่งของหลักสูตรส่วนหนึ่งของการเรียนเรานั่นเอง ไปเอาจากไหนมาว่าพวกเราวาง สังเกตนะคะ ถ้าการวางทุ่นระเบิดดักรถถังเนี่ย วางห่างกันแค่ไม่ถึงเมตร เป็นไปไม่ได้เลย ชิดกันมาก แล้วสังเกตดูที่หมวกนะคะ จะมีชื่อหลักสูตรและรหัสนักเรียนอยู่ เธอรู้ไหมกว่าพวกฉันจะได้มากว่าจะได้เข็มมานะคะ ใช้ชีวิตไปเลือกไปแลกมาขนาดไหนนะคะ ในการฝึกครั้งนั้น มีในคลิปมาพิสูจน์ให้ดูว่า location ณวันถ่ายนะคะ เพราะว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ย มันสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะคะ ใน iPhone ว่า รายละเอียดนะคะ เราถ่ายที่ไหน จี พี เอส มันจะจับ location ให้เลยนะคะ ถ่ายวันที่เท่าไหร่ ถ่ายที่ไหนนะคะ ไปดูกัน วันที่เราถ่ายวิดีโอนี้คือ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ปีกว่าๆแล้วนะคะ สถานที่ถ่ายทำคือจังหวัดราชบุรี นั่นคือโรงเรียนที่เราไปเรียนกันนั่นเอง ซึ่งจังหวัดราชบุรีไม่ได้อยู่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ไปคนละทางเลย จังหวัดราชบุรีเป็นเส้นทางที่จะลงไปยังภาคใต้นะคะ ห่างจากกรุงเทพ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ใครไม่เชื่อไปลองค้นหาใน Google นะคะ Google Map มันบอกอยู่ เพราะฉะนั้นไปเปิดดูในแผนที่ได้ ดูตาม location ที่เราขึ้นให้นะคะ ชัดเจนมากว่าเราไม่ได้ไปถ่ายที่ชายแดนไปวางที่ชายแดนใดๆ เคลียร์นะคะ ข้อมูลนี้ เพราะฉะนั้นทุกคน คนกัมพูชาที่หึมมึมหึมอยู่เตรียมใส่ร้ายแล้วก็โพสต์เราใหญ่เลยนะคะ ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ถ้าไม่กล้าแชร์ก็ไม่ต้องลบข้อมูลของตัวเองนะคะ แคปไว้หมดแล้วนะคะ หลักฐานต่างๆเหล่านี้ที่มันบ่งบอกว่าพวกคุณเป็นฝ่ายแต่งเรื่องใส่ร้ายคนไทย เพราะฉะนั้นคนไทยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกด้วยการป้องกันตัวเอง ชาวโลกรับรู้แน่นอนค่ะว่าพวกคุณ fake news ขนาดไหน ขนาดเรื่องของชาติสำคัญขนาดนี้เรื่องการวางทุ่นระเบิด คุณยังโยนมาให้เรา หาหลักฐานที่เป็นหลักฐานไม่จริงนะคะ หลักฐานตั้งแต่ปีที่แล้วที่เป็นหลักสูตรการฝึกของเรานะคะ มาโพสต์เพื่อที่จะโยนความผิดให้เรา ซึ่งแน่นอนคนทั้งโลกต้องรู้ Hello the world. If you guys saw the video clip from
ล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กองทัพบกเชิญ สี่สิบเจ็ด ผู้ช่วยทูตทหารเยือน รับฟังคำชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บ สาม นาย พบเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ทหารกัมพูชารุกอธิปไตยไทย มีการตรวจสอบว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ที่วางในเขตประเทศไทย ซึ่งขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาโดยมีผู้ช่วยทูตทหารเวียดนาม เมียนมา อินเดีย ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อังกฤษ บรูไน ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย จีน กัมพูชา เยอรมนี แคนาดา รัสเซีย และอิสราเอล ทัพบกระบุว่า พฤติการดังกล่าวเป็นทั้งการละเมิดอธิปไตยของไทย ซึ่งขัดต่อ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติ ทั้งยังเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรืออนุสัญญาออตตาวา ที่ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคีที่ให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาดังกล่าวอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วยทูตทหารพลจัตวา หอมคิม ผู้ช่วยทูตทหารกัมพูชาเดินทางมาร่วมด้วย แต่ไม่มีการแก้ต่างต่อกรณีนี้ในห้องประชุมแต่อย่างใด ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร